มันแอบพามา กำลังฆ่าตัวตียังอยู่ ข้าประกอน ตอนแรก จบแค่นี้นะเลย ทำไม พวกเราไปพร้อมกัน เอาชีวิตรอดได้ จบ แต่ว่า บ้านยังอยู่ จริงๆแล้ว ความจริงก็ไม่มีเธอสักเท่าไหร่ ตัวมันผมไม่กล้าไปมันอันตรายมาก แต่ว่าพี่โจ3ยังไม่จบ เดี๋ยวจะคำ <sighs> ยังไม่ผมยังไม่ได้ขนาดมากเลยอ่ะ อันนี้คือบทใหม่ โคตรยาก ผมไม่ได้เล่นใหม่แล้วผม ไม่เคยเล่นนานนะ โอเค ผมเล่นคนเดียวซะนั้น โอเคภาพสวยดีนะ ก็ไม่เห็นไม่เป็นไร เดี๋ยว <laughs> มันต้องทำนะไม่เห็นเงาเดี๋ยว ก็พัง ตอนนี้ผม บ้าของมือเดิมมันเดิมมาก น่าเบื่อสุดๆเลย ไม่มีอะไรนะไม่มีโอ้โหไม่ก็สวนเลยโอ้ my god ขอโทษนะเดี๋ยวลองฆ่าได้เกี่ยวได้ไหม ตัวอะไรวะยังไม่ได้ก็ไม่เป็นยังไงวะ เออใช่ด้วยเดียว แล้วก็ภาพสวยดีนะ สวยมากก็สวยดี แม่งข้าประกรณ์ จบอย่างไว ผมมันจะพากันเล่นเกม Free Fire ตลอดเพราะว่า ไม่อย่างผมนั่งหัวเราะจาก แต่ไม่สนุกเลยก็ สนุกดีนะก็กับ Minecraft อยู่ มันนานมาแล้วมันนานแล้ว มีเอาวางมีเอาสบด้วยเอามีเอาวานด้วย เพื่อนเอาวานให้ มันจะไม่เกมกระตุกวะ ปิดดิ สวยโอเคมีรู้ของอยู่ปะสิ มีอะไรบ้างไหมบ้าง ไม่มีวะเนี่ย ข้างนอกบ้านเหมือนเดิม โอเค กันแล้วก็เก็บของเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไป โอเค ก็วันนี้ เอา เดี๋ยว หาไม่เจอว่ะ ก็จำไม่ได้อยู่ มันต้องไปหาเหมือง ลงเหมืองก่อน ลงเหมือง โอ้ ลูกค้าไม่มีบ้าน หมู่บ้านเนี่ยไม่มี ต้องหาอะไรสักอย่าง ไม่มีด้วยอะ ฉันว่าอย่างนี้แปลกๆ เว้ย เก็บเอาไว้ก่อน โอเค ไป ไป ลงเหมือง ลงเหมือง ไม่เจอหมู่บ้านว่ะ ผมเจอโคตรไกลอะ อ้าว เฮ้ย รถกูหายอะ What the fuck รถกูหายเฉย What? What the fuck? โว้ โว้ โอ้ What? เชี่ยอะไรเนี่ย อันจะแม่งลำบากจะเจอ หาเอ้ยกู สมัยเด็กก่อนนึกว่า การบวชเด็ก ผมอ่านไม่ออกอะ โตขึ้น 1648
4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8.
โอเค ถึงแล้ว เอา รถกูหายแล้ว เอา ช่างแม่ง บั๊กก็ช่าง <laughs> ช่างแม่ง เกมบั๊กเฉยๆ เกมปวด ไป ไปดูเหมือง ไป ลงเหมือง ไปดูใต้ดิน มันมีกล่องไหม อยู่ข้างล่างนี่ หายากมากเลยอะ ตัวใต้ดินโคตรใหญ่อะ แม่ง อะไรวะ แปลกอะไร โอ้โห ใหญ่มากเลย โอ้โห Jesus เดี๋ยวเอาออกมา เอาออกก่อน ไม่อย่างนั้นนะ หัว มาโถเลย สวยหมด ออกก่อน ไม่มีฐานนะ ไม่มีฐานนะมันเนี่ย ป่ะ ก็มีไปอยู่ข้างนอกป่ะ เดี๋ยวไปตอนดีกันไหม ใช่ว่าพีพีเขาเก็บไปไม่หมดแล้วอ่ะ ใช่ว่าพีพีเก็บหมดแล้ว เอา มอนสเตอร์ไปไหนอ่ะ เฮ้ย แปลกดีแฮะ เอ้ย หายไปไหนตัวเนี่ย แปลกดีแฮะ โอ้ย หลายหัวชิบหาย กูอย่างเสียวเฮีย ตกเนี่ย โอ้โห ทางโคตรเยอะ โอ้ย อ่ะ เครื่องดีวะ กูเสียว เกือบตายอ่ะ เหี้ยตาย เดี๋ยวไปดูกันนะ มันจะคำอย่างเนี้ย เอาคืนสิ เข้ามาแม่ เข้ามาแม่ โบร ว้าว เฮ้ย ก็สวยดีนะ ก็ภาพสวยก็ตั้งสวยดีนะ ไม่ต้องเอาเห็นเงาคนเนี่ยไม่เอาหรอก เกมมันเครื่องแหลก เกมกระตุกมากเลย เดี๋ยวเอาไว้ตายกับมันไปด้วยก่อน เวลาทำนะ เออ เก็บไว้ คนนี้ก่อน เวลามันสุดอะไรบางอย่างแปลกๆ คนนี้ไหม ช่างแม่งกับคนเนี้ยแหละ ช่างแม่งคนเนี้ย โคตรไกลอะ เอาจริงเนี่ยกูยังขุดยังยาวเนี่ย ตัดตัวเก็บว่ายาวมาชิบหาย
A few minutes later.
ว่าเยอะขนาดนี้วะเนี่ย แต่ว่ายังไม่เจอ เจอปะ เดี๋ยวรอแป๊บ โคตรไกลว่ะ
A few moments later.
เจอยังวะ อุ้ย กูเจออะไรวะ กูเจอตาดิง เอ้ย นึกเหมือนโต๊ะดิง โต๊ะใต้ดิง ทุย โอ้โห <laughs> โต๊ะใต้ดิง นกเหมือน มีเหล็กไหม ไม่มี ไม่กี่หิน มันจะมีลาวา โอ้โห มันจะมีลาวา มีไหมฮะ มีเพชร มีเพชรไหม ไม่มี ไม่เคยมีลาวา โอ้โห กูเสียว โอ้ย ขอควักก็ค่อยเดิน โอ้ย โอ้ย ชิบ กูเกือบแน่ๆ กู โอ้ย เสียงอะไรบางอย่างแปลกๆ วะ เสียงอะไรบางอย่างแปลกๆ เว้ย โอ้ย อยู่ข้างล่างแล้วเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เพชร เฮ้ย สวย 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 เยี่ยม Very good. เฮ้ย ยังมีอีกเหรอ Oh my god. โอ้โห เฮ้ย เราคนตกน้ำมา ลาวา ลาวา ยังมีอีกเหรอ เฮ้ย เสียงอะไรวะ อ๋อ ตกใจ เสียงลาวา โอเค กำลังขวดอยู่ โอ้โห กูเจอแล้วบางอย่าง ค่อยๆเดินเลย ค่อยๆเดินนะ เฮ้ย เหี้ย จอโคตรเล็กน่ะ มันเดินช้า มันจอโคตรเล็กน่ะ จอโคตรเล็ก เอาเนี่ย สวย เดี๋ยว สวย Very good. Good job. Nice. มีอีกไหม โอ้ ไม่ก็ไม่น้ำ โอ้ย เกือบ เจอทอง โอ้ ข้างหน้าก็มีนะ เชี่ย โคตรเลย ไม่กล้าไปว่ะ เชี่ย กูน่ากลัว สวย แล้วเนี่ย มีอีกไหม โอ้โห เหี้ย มันติเหี้ยอะไร โอ้โห อะไรวะ โอ้โถ ไอ้เวง ติอะไรของมึงเนี่ย บ้าดีนะ โอ้ แม่ง โอ้ย เชี่ย เหี้ยวะ มันคือ อย่าบอกนะ กูจำได้เคยเล่น จะบอกว่าอะไรเคยเล่นนะ อย่าบอกนะ พี่ๆเคยเล่นนะ กูจำได้ ไอตัวประหลาดเนี่ยนะ ห้ามทำเสียง ชัดเจน กูเจอกล่อง กูไหนวะ ทำไมเปิดกล่องไม่ได้วะ เชี่ยเลย เชี่ย เชี่ย เบาๆ เบาๆ โอเค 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 ทำไมเปิดกล่องไม่ได้วะ อย่า โอ้ย เฮ้ย ไม่ก็ เอาไม่ก็ เอา ทำไมเปิดกล่องไม่ได้วะ เปิดสิ ไอ้เวร เฮ้ย เราทำยังไงอ่ะ เอาของข้างล่างก็มี ไม่ อันตรายมาก จะกลัวที่เกี่ยวตายอ่ะ ตายเกี่ยว ทำดีๆเนาะคนเนาะ เชี่ย โอ้ย กูพลิก โอ้ย เว้ย มันจะแม่งเลย ดู เก็บ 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 เก็บให้หมด เก็บของไว้ ของเต็มเหี้ย เดี๋ยวจะหาย ของเต็มไอ้เหี้ย Oh my god เยซู ผมขอว่าแม่ โคตรช้าเลยเหี้ย ของเต็มเต็มเหี้ยเลย <laughs> โอ้ เร็วเร็วเร็วเหี้ยมันจะปีศาจจะมาแล้ว เหี้ยอันตรายอีดีตอนไหน โอ้ มาอ่านนี่ไหม กูไปแล้วกูมาอยู่แล้วเหี้ยน่ากลัวจะมาไอ้เหี้ย เชี่ย ไอ้เหี้ยพี่มันฉลาดไม่รู้ไงวะเนี่ย กูไม่รู้แกไม่รู้เลย เหี้ย เป็นไรกูแล้วเหี้ย ถ้าออกแรงใจลูกคนนี้ โอ้ย ปีกแม่งเลยปีกนาวา อะไรไป โกกามบาแม่งมาอยู่แล้วปีกไปตมปีกแม่งเลยปีกหญิงแม่งเลย ปีกอีก กระปางไม่อยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่ง ไม่ทำเสียงกูเลยเหี้ยน่ากลัวเหี้ยมาเลย ไอ้เหี้ย
A few moments later.
แม่งเลย เฮ้ยติอะไรมาเนี่ยโอ้โหน้ำแม่ เฮ้ยเว้งโอ้โห เอาค้างเชี่ยค้างโอ้ย เอากดพริกกดพริก โอ้ยเฮ้ยกดพริกกดพริก สื่อของหนึ่ง ไปดูกูไอ้เหี้ย เอาทำไมตามอะไร เอา เอาเอา เอา ไอ้เหี้ย เอา เอา โอ้ยเหี้ยเนี่ย ก็มีเวลาอยู่วะเนี่ย โอ้ อ๋อ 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 ไม่ต้อง จะมาโน่นนี่อะ What the fuck กูเจ็บคอกูเลย ตายแล้วใช่ไหม กูเจอประหลาด เจอคนตาดี กูเจอกล่องอะไรบางอย่างด้วยเหี้ย โอ้ my god โอ้ย กระตุก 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 เครื่องกระตุก โอ้ my god อย่านะ กระตุกนะนะโว้ย โอ้ย เหี้ยแม่งเอ้ย กระตุกอีกแล้ว อ่ะ พอ เก็บของเรา ไปลูกกูกลับบ้าน ค่ำแล้วเลยเว้ย ขนมฟังนี่ มีเพลงอะไรไม่มีสีไอ้เหี้ย ไอ้เวรเลย รำคาญเว้ย เราฟังดิ อ๋อ เราเคยฟังอยู่ว่ะ หมายเลข 13 สามแม่งเลยเหี้ย เอาค้างไอ้เหี้ย โอ้ ของเต็มเหี้ยเลย โอเค เฮ้ย โอเค โอ้ย กูเหนื่อยมากเลย โอ้ my god คลิปยาวมากเลย โอเค วันนี้ก็คลิปหน้า ก็คลิปนี้จะบอกคลิปวันที่ใหม่ วันหน้า กี่คลิป
เอ้ ฮัลโหล ผู้ชม ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ เออ เออ เออ